สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกข่าวเรื่อง minecraft PE เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสองจุดศูนย์ นะครับ มันจะออกวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม มันจะมี วงจร เรดสโตน มีม้า มีอะไรมากมายนะครับ คอยดูครับ คอยดูนะครับ มันจะออกวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ห้าแปดนี่แหละครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปผมก่อนก็ จะรู้ก่อนนะครับ หรืออาจจะรู้ก่อนผมก็ได้ครับ และอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ จะให้ผมบอกข่าวไหนก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ